ถ่ายฟิล์มม้วนที่ 7 ดูคนมุงดูนะครับ เริ่มเรื่องแล้วนะครับต่อจากม้วนที่ 6 ผู้หญิงเช็ดหน้ากรุงนี่มองไปในกระเป๋าผู้หญิงนะครับเพราะว่ามีเงินเยอะ จากนั้น รถก็จะขับออกไปดูรถ10ล้อ6ล้อที่อยู่ด้านหลังนะครับ ตอนที่ขับออกมานี่ให้สังเกตนะครับว่าภาพจะเบลอ เรียกว่า out focus ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ครับเบลอ แสดงว่าจะต้องเอาไปใช้ ต่อเนื่องกับฉากอื่นนะครับเพราะว่า เมื่อสักครู่นี้เขาให้กรุงศรีวิไล มองดู กระเป๋าผู้หญิงซึ่งมีเงินอยู่เยอะนะครับ แล้วภาพก็จะเบลอ อาจจะเป็นฉากที่ กรุงศรีวิไลนึกถึง เรื่องในอดีตนะครับที่ ต้องมาขับแท็กซี่นะครับซึ่งหนังม้วนนี้นะครับม้วนที่ 7 ถ่ายเมื่อวันที่ 11 มีนาคม 2515 นะครับ พอหมดฉากเบลอนี้นิดหนึ่งนะครับก็จะเป็นฉากที่ มี นักเลง ไปรุมทำร้าย คนคนหนึ่งนะครับซึ่งอยู่ใน ร้านขายของนะครับ ซึ่งจะไปสัมพันธ์กับฟิล์มม้วนอื่นๆ ที่กรุงศรีวิไลนั้นเข้าไปช่วยในฉากนี้นะครับแต่ว่า ไม่ได้ขับรถแท็กซี่เข้าไป ก็แสดงว่าน่าจะเป็น ตอนนี้แหละครับที่ทำเบลอๆไว้ไม่ใช่ out focus ธรรมดาจะต้องมี จุดมุ่งหมายในการถ่ายให้ out focus นะครับเพียงแต่ว่า ก็อาจจะถ่ายไว้นานหน่อยอาจจะประมาณแค่5วินาทีแล้วก็ตัดออกไปนะครับแล้วพอเมื่อนึกถึงฉากนั้นได้ ก็จะกลับเข้ามานี่แหละครับฉากที่ต่อจาก out focus ก็คือชุดดำนี่แหละครับที่ถูก นักเลงประจำถิ่น 4-5 คนนี่ รุมทำร้าย ผมยังดูไม่ออกเลยนะครับว่า ชุดดำนี้เป็นดาราชื่ออะไรนี่ครับเทคที่1นี่ใช้เอามือบังกล้อง ก็ล้มในจุดเดิมนะครับแล้วก็ถูกนักเลงคนนี้ ดึงคอเสื้อขึ้นมาต่อยซ้ำอีกทีหนึ่งนะครับ ฟิล์มม้วนหนึ่ง3 นาทีนี่เขาถ่ายหนังได้สั้นๆนะครับแล้วก็จะจบม้วนนะครับ ผมก็จะฉายตามม้วนที่จบให้สังเกตดูข้างหลังนะครับที่มีคนหัวเราะคนนี้แหละครับ คุณจำลองสุขนิพันธ์เล่นหนังมาตั้งแต่โบราณโบราณนะครับนู้นรุ่นเสน่ห์บางกอก 2008 2009 นะครับ เรื่องนี้มาเป็นกองเชียร์ดูคนไทยมุงนะครับ และนี่ก็คือฟิล์มหนังเรื่องล่าสมิงม้วนที่ 7 ของอาจารย์ศักดาจงแก้ววัฒนาที่ซื้อเก็บไว้ครับหนังที่ถ่ายแล้วไม่ได้ฉาย